สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้อม กุมภวาเมลเบิร์นอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิมากินไปเว้าไปเนาะจ้า เรื่องที่เคยเว้าว่าเรื่องของไอ้ลูกชายที่ไปผ่าทอนซิลจ้ะ เอ้ากินไปเว้าไปเนาะจ้ะ อันนี้เฮ็ดไอ้เขาเอิ้นอิหยังกะฮะ คะน้าหมูกรอบจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดแบบลาวๆหน่อยเด้อจ้ะ เผ็ดๆแหน่ กินกับไข่ดาว ไข่ดาวก็ไหม้หน่อยหนึ่งจ้ะ ไอ้ที่มาเว้าที่มาบอกว่า ถ้าผู้ใดมีลูกที่ว่าไข้ดู๋ๆเป็นทอนซิลน่ะ อยู่เมืองนอกก็ให้ไปผ่าเด้อจ้ะ เขาให้ไปผ่า เพราะว่าตอนนั้นลูกไปเมืองไทยเนาะจ้ะ บัดนี้ไปไข้เป็นทอนซิล แต่ว่าก่อนที่เว้าเรื่องตอนไปอยู่เมืองไทยกันนะจ้ะ มีอยู่คลินิกหนึ่งอยู่กุมภาวาล่ะจ้ะ อยู่หม้องที่บ้านอ้อมอยู่นั่นแหละ กุมภาวา คลินิกนั่นเป็นคลินิกของผู้หญิง เป็นหมอผู้หญิง บ่เอ่ยชื่อเนาะจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาว่าเรา บ่ดีบ่ดีจ้ะ พาลูกไปหาหมอ ทีนี้ลูกเป็นทอนซิลอักเสบเนาะ ก็บอกเอาแค่ยาบ่กี่อย่างมาให้กินแหมจ้ะ หมดไป500บาท บ่เซา บ่มียาฆ่าเชื้อฆ่าหยังให้ บาดทีนี้กลับมาลูกก็บ่เซา ได้พาลูกไปหาหมออีกหมอหนึ่ง หมอนี่ดีจ้ะ หมอจักรวาลเด้อจ้ะ อยู่กุมภาวาดีดี พาลูกไปเลาเว้าภาษาอังกฤษนำได้หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ไอ้สามีก็เลยเข้าใจว่าลูกเป็นอิหยังทอนซิลอักเสบลงคอเป็นจั่งซี้ เขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อมาก็ดีขึ้น พอดีขึ้นก็เลยบินกลับไปกรุงเทพได้ บินกลับกรุงเทพได้2-3มื้อ อาการก็บ่ดีขึ้นจ้ะ เพราะว่าเป็นหลาย ทีนี้มันลงคอลงไปในกระแสเลือดแหมจ้ะ ลูกฮาก ดีนะอยู่ใกล้โรงบาลจ้ะ เลยไปโรงบาลของไอ้พญาไท2 ว่ามันอยู่ใกล้ใกล้กับหม้องพัก ไปเขาเลยบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดจ้ะ ก็เลยฟ้าวรักษาให้ดีดี นอนอยู่2-3คืน พี่น้องเอ้ย ฝรั่งเนาะ บ่มีประกันสุขภาพคือคนไทย หมดไป50,000เกือบ60,000จ้ะ2คืน ดีที่ว่าเฮ็ด ประกันสุขภาพเฮ็ดประกันชีวิตไป ก็ซั้น หมดเงินหลายเลยจ้ะไปโรงบาลใหญ่ มันคุ้มอยู่นะจ้ะที่ว่า มันเฮ็ดประกันชีวิตไปจากเมืองนอก ว่าลูกเราหรือว่าสามีเรา เจ็บไข้ได้ป่วยจั่งซี้ มันก็คุ้มอยู่จ้ะ นอนโรงบาลดีดี แพงเขาก็รักษาดีดีสองสามนอนอยู่2คืนพู้นจ้ะ ก็เลยให้เขาให้ยาฆ่าเชื้อตลอด ก็เลยไข้จ้ะ ห่วงลูกหลายค่ะ เพราะว่าเป็นแบบเป็นอยู่เมืองไทยแล้วทีนี้ ก็ห่วงเนาะเขาเป็นลูกครึ่ง ไปนอนเฝ้าไปนอนหยัง ว่าสิไปหัวหินก็บ่ได้ไปจ้ะ แคนเซิลหมด ว่า พอเป็นมาเริ่มเป็นมาจากเมืองไทยจ้ะ ว่าติดเชื้ออิหยังมาก็บ่รู้ พอกลับมาเมืองกลับมาเมลเบิร์น ทุก2เดือน สิเป็นเลยจ้ะทอมซิลเนี่ย มีไข้ขึ้น ไข้ขึ้นพอเข้าไปเราเปิด ปากลูกเบิ่งจั่งซี้ มันสิไข่ใหญ่อุดเต็มคออยู่ตรงนี้จ้ะ พาไปกินยาฆ่าเชื้อ สิไปหาหมอไปเอายาฆ่าเชื้อมากินหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อมากิน แต่มันบ่ไหวเลยจ้ะทุก2เดือนทุก2เดือนทีนี้ ลูกอ้อมนี่เป็นคนกินยายากที่สุด บ่เคยพ้อผู้ใดว่าได้กินยายากส่ำนี้บ่ บ่อยากกินยา ย้านยาย้านเข็มย้านทุกอย่าง บ่มักจ้ะ ยากมันก็เลยเซายากนำล่ะจ้ะถ้าผู้ลูกผู้ใดกินง่ายก็สิเซาง่ายอยู่ล่ะแต่ว่าลูกกินยายากแหมจ้ะ หิยาบ่เถาะ หิ ว่า มันเป็นเด็กน้อยนำเนาะมือก็สิ สกปรกก็สิเอามือใส่ปาก เลยติดเชื้อเร็ว คนเคยเป็นอยู่แล้วมันมีเชื้ออยู่แล้วเนาะมันติดเชื้อเร็ว บัดนี้ เป็นดู๋ๆเข้า ก็เลยบอกกับสามีว่า ต้องไปถามหมอมันหมอทอนซิลโดยตรงแล้วจ้ะ ว่า น้ำติดเชื้อบ่อยๆจั่งซี้บ่ไหวเด้อจ้ะลูกกินยาแก้อักเสบ บ่ดี ถามหมอเบิ่งหมอเลยว่า เขาเลยจับเบิ่งตรงนี้จ้ะ ถามเขาเลยถามแล้วถามอีกว่าเขาว่าจั่งใดเป็นตาผ่าบ่เขาว่าผ่า ก็เลยไปผ่าจ้ะไปผ่าก็มาผ่าช่วงเป็นโควิด โอ้ยยากต้องพาลูกไปตรวจดัง ตรวจดังเขาบ่อยากตรวจที่นี่ลำบากลำบากเขาให้เขาเจ็บ ตรวจว่าหาเชื้อว่ามีโควิดบ่เขาถึงจะให้เราไปโรงพยาบาลไปผ่าจ้ะจองคิว พอผ่าเสร็จ โอ้ยโรงพยาบาล รู้บ่จ้ะให้ลูกว่ากินอิหยังผ่าเสร็จแล้ว เขาตื่นขึ้นมา ให้เขากินชิคเก้นนักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายคนผ่าต่อมทอนซิลมาใหม่ๆแหม ให้กินนักเก็ต ไก่นักเก็ตกับเฟรนช์ฟราย บัดนี้พอมาบ้านเอาเด็กน้อยมันอยากกินเนาะมันก็อยากกินของแซ่บๆมันก็ต้องกินอยู่แล้ว กินตอนที่แรกมันก็บ่เจ็บแหละเพราะว่าไอ้ยามันยังมีฤทธิ์อยู่เนาะจ้ะที่ว่ายาชายาหยัง บัดนี้พอมาบ้านเจ็บคอกินน้ำก็บ่ค่อยได้แฮ่งเป็นคนบ่มักกินน้ำเนาะจ้ะจั่งให้กินไอ้ น้ำบักนาว เลมอนเอดอะ โซดามะนาวจ้ะเขามักกินผสมกับน้ำให้เขากิน บัดนี้ยาก็บ่อยากกิน มันก็แฮ่งอักเสบแล้วทีนี้มันก็สิบวม เขาก็บ่ยอมกินยาเลือดสงสัยเลือดที่มันอักเสบที่มันไอ้กินต้องกินคิดว่าตอนกินนักเก็ตแล้วจ้ะ แผลมันก็สิเปิดอยู่ไสบุคงทรงเลือดมันบัดนี้พอได้ 2-3 มื้อ เขาไอออกมาเป็นเลือดแหมจ้ะ ไอมาเป็นเลือด แล้วโทรเอา ambulance ดีนะมีเฮ็ดประกัน ambulance ไว้อีก โทรมา ให้เขาพาไปโรงพยาบาลอีกไปโรงพยาบาล ใกล้บ้านบ่ไกลจ้ะประมาณ35นาทีเนาะ พาไป บอกเพื่อนจริง เวลาก็ไปเร็วอะจ้ะ บอกเรื่อยๆเนาะ พาไปโรงพยาบาล เอาที่นี่ก็แฮ่งบ่มักโรงพยาบาลนั่นจ้ะเพราะว่าต้องไปใส่สายน้ำเกลือให้เขาอีก แฮ่งบ่มักไปเจาะเลือดใส่ สายแขนเจาะน้ำเกลือไปใส่น้ำเกลือให้เขาอีกเขาแฮ่งย้านเด็กน้อยเนาะ ไปเปิดเบิ่งเปล่า แผลเปิดมาจากข้างหนึ่ง โมโห สงสัยย้อนกินนักเก็ต หมอมันบอกอิหยัง ผ่าแผลมาใหม่ๆสิให้กินอาหารแข็งๆ เรื่องที่ให้กินพวกของนิ่มๆ คือบิ๊ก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 ว่าเอิ้นอิหยังอาหารซีเรียลนะจ๊ะผสมกับนมนะ เขากินของอาหารอ่อนๆนิ่มๆนั่นเนาะ อันนี้กินนักเก็ตกับเฟรนช์ฟราย โดนแรง ผู้ใดไปก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะ ว่าเป็นคือกันบ่ มาที่นี่ต้องไปผ่าเขาอีกรอบสองอีก ต้องไปเฮ็ดหยังอีก เขาแฮ่งย้าน เขาแฮ่งบ่อยากเฮ็ด ผ่าตัดรอบสองนี่แฮ่งโควิด ไปนอนเฝ้ากันอีก ยาก รอบสามกลับมาอีก อันนี้กลับมาเฮือนอีก ดีขึ้นแล้ว เป็นอีก โทรแอมบูเลนซ์อีกรอบสาม ไปโรงพยาบาลอีก เพราะว่าเขากินน้ำแล้วมันไอออกมา มีเลือดอีกไหมจ้ะ ก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง พอไปหาหมอ เขาก็ไปเบิ่ง เอ้า เขาเลยบอกว่า ซั้นขอเจาะเลือดไปตรวจ เจาะเลือดแฮ่งยากพี่น้องเอ้ย บาดนี้นี่ลูก แฮ่งย้าน บ่อยากต้องวางยาสลบ แฮ่งวางยาสลบสิเจาะเลือดเอา เจาะเลือดเอาเลือดลูกแฮ่งย้าน แฮ่งบ่อยากเจาะ ดิ้นว่าซั่น ไปจับกันสี่ห้าคน วางยาสลบเขา ก็ต้องเจาะเลือด ผู้เจาะเลือดก็เจาะช้าช้า เฮ็ดงึกๆ งักๆ อยู่ นั่นเฮ็ดบ่เร็วคือบ้านเฮาเนาะ นั่นให้เด็กน้อยมันย้าน บาดนี้ จับวางยาสลบเฮ็ดหยังแล้วเจาะเลือด บ่บอกว่า เลือดมันมีติดเชื้ออยู่จ้ะ นั่นหนึ่ง ติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นหนึ่ง ให้โรงพยาบาลอีก รอบสามพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีประกันชีวิต ถ้าบ่มี บ่ได้เสียแอมบูเลนซ์เนี่ย มันเงินไปหลายพันดอก ดีว่าเขาเสียแอมบูเลนซ์เป็นปีนะจ๊ะ เมืองนอก ขี่แอมบูเลนซ์ไปก็สำบาย แบบสามีก็เฮ็ดงานเนาะ สามีโทรให้ มันก็เป็นไปกับลูก ยังเป็นโควิด โอ้ย ทั้งย้านก็ย้าน ตอนนั้นวัคซีนบ่ทันฉีดพร้อม อ้าว รอบสามก็เลยไข้แน่ เฒ่าซุมื้อนี้บ่เป็นไข้เลยจ้ะ ตั้งแต่ผ่าออกมา เป็นก็เป็นนิดหน่อย มื้อสองมื้อคือไข้ปกติธรรมดา แต่ว่าแม่นทอนซิลอีกแล้ว ยามื้อสองมื้อก็เซา แต่ว่า สั่นมันคลิปยาวแล้วเอาแค่นี้ก่อนนะจ้ะแต่ผู้ใดมีหยังอยากถามก็ ลองถามมาเบิ่งนะจ้ะแล้วสิเว้าสู่ฟัง ว่าตอนนี้คลิปมันยาวแล้วก็ขอเวลาไปก่อนนะจ้ะไปกินต่อกัน ถ้าเฮ็ดหยัง บ่ถูกบ่ควรกินเว้าแล้วมันบ่สุภาพก็ขออภัยด้วยจ้ะ ต่อไปก็สิมากินมาเว้าแบบ บ่กินเนาะจ้ะมากินพร้อมดีกว่านะจ้ะ กินไปนำเว้าไปนำผมว่ามันช้าไปสำหรับเจ้าของ อยู่ร้านก็ไปหลาย เดี๋ยวมาเว้า ต่อคลิปหน้าเกี่ยวกับว่า เอาหมามาเลี้ยง หมาน้อย มึนๆจ้ะ เราจะมาเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะ ฝากกดติดตามมันนี้ด้วยจ้ะ มือใหม่ หัดลองหัดเฮ็ดเบิ่ง ฝากไว้เด้อจ้ะเด้อให้พี่น้องมาเบิ่งนำแหน่ฝาก ค่อยปรับปรุงเดี๋ยวสิปรับปรุงจ้ะแล้วสิเข้าไปเบิ่งคลิปอื่นๆว่า หมวด เพิ่นพากันเฮ็ดจั่งใดก็สิเฮ็ดนำจ้ะฝากแค่นี้เด้อจ้ะเด้อกดไลก์กด Subscribe ให้นะจ้ะเด้อไปก่อนนะจ้ะสวัสดีจ้ะ